นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นะคะ ว่าที่ร้อยตรี ดร.วิโรจน์ สิงห์รงค์นะคะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ ผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 9 เรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านพัฒนพงษ์ พรหมเกรดนะครับ ผู้
เรียนเชิญท่านปกรณ์ จีนาธรรมนะคะ สมาชิกสภาผู้แทน ด้านหน้าก่อนนะคะ มุมขวานะคะ และ
มิ กราบ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ โน ภะคะวะโต สา
แม่บ้านของเทศบาลเมืองแม่โจ้ ซึ่งมีหลานซึ่งมาจาก 19 ชุมชน จำนวน บัดนี้ขอเชิญท่าน
นุ่งผ้าซิ่นมีเชิงลายขวาง ผ้าสไบเฉียงพับ และสวมเล็บยาวทั้ง 8 นิ้ว เว้นแต่นิ้วหัวแม่มือนะคะ
ได้กรุณาร่วมกับทีมงานได้ขับเคลื่อนนะครับ
ประโยชน์สูงที่ท่านได้เสียเป็นเทศบาลตำบลแม่โจ้ และในวันนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบ โจ้นั้นมีพื้นที่รับผิดชอบ 19
นะครับ เพราะว่าชื่อท่านนายกก็ถือว่าในวงการการเมือง ในวงการท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ได้รับการกล่าวถึง ได้รับการชมเชย ก็จากพี่น้องที่ทำงานที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ ติดภารกิจเร่งด่วนนะครับ
จะร่วมกันเปิดแพรคลุมป้ายครับ